สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เด็กตากค่ะสองตัวล่างมี 4 9 3 9 3 4 6 9 6 4 4 2 3 2 4 4 4 7 7 9 5 4 6 2 6 3 7 2 7 3 3 3 ค่ะ ต่อมามาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น 9 เด่น 0 3 ตัว 0 7 9 9 7 5 9 7 9 9 7 2 ค่ะ ต่อมาเซียนท่าทรายค่ะให้เด่น 5 เด่น 6 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งหม่ำค่ะให้เด่น 4 เด่น 6 ค่ะ มาแอดเพนค่ะเลขวิ่งบนให้เด่น 0 เด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 ค่ะ มาแอดคมสันค่ะวิ่งล่างให้เด่น 4 เด่น 9 2 ตัวล่าง 9 4 6 4 8 4 7 4 9 8 ค่ะ มาแอดคมสันค่ะวิ่งบนให้เด่น 1 เด่น 2 เด่น 6 2 ตัวบน 1 2 1 6 2 6 8 2 1 0 2 0 3 ตัว 8 1 2 8 1 6 8 2 6 9 8 2 ค่ะ ต่อมาแอดกิจค่ะ 3 ตัวบนตรงโต๊ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดแมงปอค่ะ 3 ตัวบนมี 5 7 2 5 7 1 8 3 4 8 2 5 8 2 6 3 9 1 2 ตัวบนล่าง 7 2 7 1 8 1 9 1 1 5 1 6 2 5 2 6 3 4 ค่ะ ต่อมาสมมนชิโร่ค่ะวิ่งบนที่เด่น 9 เด่น 7 2 ตัวบน 9 7 9 4 3 ตัว 4 9 7 1 9 4 1 9 7 5 9 4 วิ่งล่างเด่น 9 เด่น 4 2 ตัวล่าง 9 4 8 4 7 4 ค่ะ ต่อมาที่ท่าตะโกค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น 3 เด่น 5 2 ตัวบนล่าง 3 0 3 1 3 6 3 8 5 0 5 4 5 6 5 9 ค่ะ ต่อมาแอสโซยุค่ะ 2 ตัวล่างเข้ามา 9 งวดค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเสือคิมชากังราวค่ะ 3 ตัวบนเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดไพวันค่ะ 2 ตัวล่างมี 3 8 3 9 6 9 7 9 7 6 8 6 8 7 8 9 ค่ะ ต่อมาแอดกระต่ายค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขเด็ดใบดำค่ะวิ่งให้เด่น 1 เด่น 2 เด่น 0 3 ตัว 4 1 0 4 5 0 2 ตัว 1 0 1 4 4 0 4 5 5 0 ค่ะ ต่อมาแอดแวร์ค่ะวิ่งให้เด่น 3 เด่น 0 3 ตัว 2 3 0 7 3 0 7 0 4 2 ตัว 3 0 3 4 0 4 3 7 0 7 3 8 0 8 3 2 0 2 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ